ไม่สำคัญหรอกว่าตอนคุณรวยคุณจะอยู่กับใครแต่ที่สำคัญคือตอนที่คุณไม่มีอะไรใครยังอยู่กับคุณหากชีวิตมนุษย์มันจะเรียบง่ายคงไม่เริ่มต้นโดยการร้องไห้เมื่อลืมตาดูโลกการเสียใจเป็นเรื่องปกติแต่อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะจะกลายเป็นเสียเวลา เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้าโปรดอย่าหันมองกับหลังอย่างเสียดายมองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทรายถึงจะเยอะมากมายแต่ทรายก็เล็กแค่นิดเดียวชีวิตคนเราก็เหมือนกับพระอาทิตย์มีขึ้นก็มีลงใหญ่ยยแค่ไหนก็ตกดินใบไม้แม้จะเป็นใบที่อยู่สูงที่สุด วันหนึ่งก็ต้องหลนสู่พื้นเหมือนใบอื่นๆไม่ต่างกันอย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิตเพราะบางอย่างก็ไม่ได้เกิดขึ้นให้เราทำความเข้าใจแต่ให้เรายอมรับมันเท่านั้นเมื่อผมโตขึ้นผมก็สนใจคำพูดคนน้อยลงแล้วเฝ้าดูสิ่งที่เขาทำมากขึ้น จงจำไว้ว่าความทุกข์และความเจ็บปวดทั้งมวลไม่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคําสาปแต่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเราเพื่อมอบคําสอนเจอคนเก่งจงเรียนรู้จากเขาเจอคนงี่เง่าให้เอามาสอนตัวเองเป็นหนี้ก็ต้องใช้ติดบุญคุณใครต้องทดแทน ของของคนอื่นอย่าไปเอาของของเรารักษาเอาไว้เมื่อเจอก็ต้องไหวถ้าไปก็ลาใครเลี้ยงดูเรามาอย่าเนรคุณไม่ระวังปากจะได้ศัตรูไม่ระวังหูจะเสียญาติมิตรจงมีความสุขทุกครั้งที่เจอคนไม่ชอบที่หน้าคุณความสุขของคุณจะฆ่าคนพวกนั้นให้ตายเอง อย่าให้ราคาแก่คนที่พูดโดยไม่รู้จักคิดอย่าผูกมิตรกับคนที่มองโลกในแง่ร้ายอย่าให้ท้ายแก่พวกคนพานและอย่าทำงานให้กับคนที่ไม่เห็นคุณคา่าเจ้าสวดมนต์แต่นินทาเจ้าจทำทานแต่เอาเปรียบเจ้ามีความรู้แต่ดูถูกคน เจ้าตัวขาวแต่ใจเจ้าดำเจ้ามีมิตรแท้แต่เจ้าไม่แท้เจ้าทำกุศลแต่หมายชื่อเสียงเจ้ามีทุกสิ่งแต่ไม่คิดแบ่งปันเจ้าดูแลคนอื่นแต่ละเลยพ่อแม่เจ้างดเนื้อสัตว์แต่คมเหงเพื่อนมนุษย์เจ้าหาตัวเองไม่เจอ แต่กำหาเจ้าเจอการมีชีวิตอยู่อย่างค้นธรรมดาแต่ถูกต้องยังมีคุณค่าดีกว่ารวยล้นฟ้าแต่ขาดคุณค่าของความเป็นคนอย่าสูญเสียตัวตนเพราะขี้ปากของคนที่ไม่รู้จักตัวคุณแต่ละคนเจออะไรมาไม่เหมือนกัน อย่าตัดสินกันเฉพาะสิ่งที่คุณเคยเจอมาไม่มีอาชีพไหนที่ต่ำต้อยมีเพียงทัศนคติเท่านั้นที่ต้อยตำคนที่ขอโทษก่อนคือคนที่กล้าหาญที่สุดคนที่ให้อภัยก่อนคือคนที่เข้มแข็งที่สุดคนที่ลืมได้ก่อน คือคนที่มีความสุขที่สุดเสียใจคือเสียใจไม่ไหวคือไม่ไหวแค่ยอมรับความอ่อนแอของตัวเองได้ก็เหมือนเราเข้มแข็งไปแล้วกว่าครึง่งคำพูดที่ถูกเวลาฝนที่ตกถูกตำแหน่ง เงินบริจาคที่ให้ถูกคนไม่ต้องมากมายก็สร้างความปิติเหลือล้น